ประเทศอยู่ตรงไหนในประเทศไทย
สวัสดีอีกรอบครับผม
แจ้งเบอร์สองก็ได้เราจะช่วยเป็นสื่อกลางในการประสานให้นะคะตอนนี้
พอดีตะกี้นี้ แวะข้างทางทำเรื่องถอนเงิน
มีคนสำรวจมาว่ามะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบได้มากที่สุดในผู้หญิงร้อยละ
เพราะว่าถ้าหลังหกทุ่มไปแล้วมันถอนไม่ได้ครับมันจะต้องถอนอีก
นี้ได้
ได้เราจะต้องได้ตังค์อีกสองวัน
เมื่อไหร่จนยากจะรักษาแต่ผู้หญิงอย่างเราไม่ต้องกังวล
ว่าตะกี้นี้เป็นเครดิตนะครับ
ระยะแรกเป็นวิธีที่ดีที่สุดเพื่อให้รักษาได้
ก็ถอนวันถอนตอนนี้ก็ได้ประมาณ
ก่อนรักษา
พรุ่งนี้สี่สี่โมง
โรงพยาบาลรวมใจประชารัฐขอส่งเสริมให้หญิงไทย
เงินก็จะเข้าบัญชีเราประมาณพรุ่งนี้สี่โมง
ด้วยเมมโมแกรมพร้อมอัลตราซาวด์ในราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทติดต่อรับบริการที่ ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์
หักบางแคตรงไปอ๋อนี่ตรง โอ้ถึงวงแหวนแล้วแป๊บเดียว แต่มันอยู่ใกล้ๆ ดีแล้วไม่เข้าทางผิดไปนครปฐมกลับรถไกลอีก ตอนกลางคืนนั้นตาไม่ค่อยดีขับรถลำบากครับผม
วันนี้คุณโหลดแอปนี้แล้วหรือยัง
คนขวาไปทางโน้นเข้าบรม
แอปที่ทำให้คุณอุ่นใจไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไร
ง่วงเหงาหาวนอนอยู่ข้าวด้วยล่ะ
แอปเดียวที่จะประสานงานหน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือคุณอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเกิดเหตุอะไรและเกิดเหตุที่ไหนและก็ในการจบเกิดเหตุทันที
ลูกพี่ขอแซงก่อนลูกพี่
นี่คือเสียงจริงมีคนใช้ฟังก์ชัน
ขอแซงรถลูกพี่
ชัดเจน
สิบล้อหน่อย
ที่เราอยากให้คุณโหลดติดมือถือไว้เพราะเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
ต่อไปเนี่ยก็เข้า กาลประพฤกษ์นะครับ เพราะว่าเราจะไม่ไปพระรามสอง ไปพระรามสองหกทุ่มกว่าตีหนึ่งถึงบ้านหรือเปล่าไม่รู้
ให้ความเสี่ยงของคนขับรถดีมีเราคอยดูแล ทำประกันกับองค์การความรักรถช่วยลดอุบัติเหตุมีรถสำรองให้ยืมใช้เมื่อเป็นภัย ยิ่งขับรถ
ขอให้ได้วันละเที่ยววันละขนาดนี้ก็พอนะ พอได้ค่ากับข้าว
ยังมีส่วนช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนน
หลังเลิกงานสามร้อยสี่ร้อยอย่างนี้พอละ
วิริยะประกันภัยลดความเสี่ยงภัยความพร้อมที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด แปด
เราจะไม่เครียดรถมากครับ ถนอมน้ำมัน
ไม่รู้ที่ไหน
ฟังจอสร้อยไปตอนนี้ถนนโล่งมากเลยครับกาญจนา จากบางบัวทองไปบางแคในโล่งมากเลย
ฟังก์ชัน เอส โอ เอส เพียงกดโทรเราจะสร้างตำแหน่งและประสานงานช่วยเหลือทันทีโหลดเลยทั้ง iOS และ Android
จากผมมาที่โน่นก็รวมทั้ง ระยะทาง รวมทั้งที่เราไปรับสินค้ากับ มาส่ง ประมาณสามสิบ สามสิบเอ็ดกิโลครับ ไม่ใช่ดิ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้าบวกสี่ สามสิบสามเนาะสามสิบสามกิโล ไปกลับก็เป็นหกสิบหก ประมาณหก หกสิบไปกลับไปหกสิบ แล้วกับเราตีแล้วไปส่งนี้ก็สามสิบสามตีรถเปล่ากลับบ้านก็สาม สามสิบ สามสิบกิโลไม่เป็นไรครับ
ช่วงที่สมาชิกจสร้อยทุกคนรอคอย
หกสิบกิโล หกสิบกิโลก็ตีไปน้ำมันประมาณร้อยหนึ่ง หักค่าน้ำมัน
ร้อยครั้งที่ ยี่สิบหก กิจกรรมดีๆที่
ได้มาสามร้อยหกสิบเอ็ดบาทค่าขนส่ง
อีกครั้งที่เดอะซันพัทยา พร้อมศิลปินที่จะมาสร้างช่วงเวลาแห่งความไพเราะ โรสสิริทิพย์และป๊อปปอง
ถอนตังค์นี่ต้องถอนตังค์จากแอปลาล่าเนี่ยต้องเสียเงินนะครับค่าถอนอีกสี่บาท ครั้งละสี่บาท ไม่ได้ถอนฟรีนะครับ เขาต้องคิดค่าถอนด้วย เอาทุกอย่าง เก็บทุกเม็ด
สนับสนุนช่วงเวลา
จะรวยไปไหนเนี่ย
โดยบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชนความเป็น
ลาล่าจะรวยไปไหน
บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนอัมพลฟู้ดสุขภาพดี
พอดึกดึกเดินเดินมาเจ้าหน้าที่ก็ทำงานครับ
ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสุข
หลังห้าทุ่มเนี่ยเจ้าหน้าที่ทำงานแล้วทวนหน้าหนาว
ความ จากโตโยต้าเทอร์สีขาวร่วม
ไม่เหมือนหน้าฝน
คนขับรถดีโรงพยาบาลธนบุรีทวีวัฒนาสุขภาพดีที่คุณเข้าถึงได้การเภสัชกรรม Innovative Care for Life สรรสร้างนวัตกรรมด้วยความใส่ใจเพื่อชีวิต
กี้แฟนโทรมาตามมันถึงไหนแล้ว เขาวิ่งงานหรือเปล่าเดี๋ยวบอกเขาวิ่งงานนะ ว่าส่งสินค้าอยู่เดี๋ยวกลับแล้ว บางแคแล้ว หกทุ่ม หกทุ่มกว่าน่าจะถึงบ้าน มันจะไปช้าตรงถนนเอกชัยกับจอมทอง
มาติดตามกันต่อนะคะ ตอนนี้เรามีหนึ่งสายนะคะ พร้อมกับข้อมูลเพิ่มเติมกับเราแล้วในเรื่องของ เอ่อเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นนะคะ พันตำรวจตรี สุพัฒนพงศ์ สารวัตรสอบสวนสภ.เมืองระยองนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะสารวัตรคะเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องของเพลิงไหม้อยากให้สารวัตรเล่าให้ฟังเลยค่ะ
อย่างนี้นะครับขับรถกลางคืน มีจอสร้อยเป็นเพื่อน ถ้าพ้นเขตกรุงเทพมหานครก็เปิดแอปเอา โหลดแอปเอาไว้อยู่แอปจสร้อย แอป เจ เอส ร้อย ตรงนี้ยิ่งมืดครับกาญจนาตรงนี้เพราะว่าเขาขับก่อสร้างถนน พูดถึงลาล่าโมมันโอ้โห ไปทางไหนก็เจอแต่ลาล่าลาล่า ทั้งกระบะตู้ทึบ ทั้งกระบะสี่ประตูทั้งกระบะแคบ เยอะมาก เมื่อวานวันอาทิตย์โอ้โหเห็นแล้ว
ก็คือตอนตอนนี้น้องคนเดียวใช่ไหมคะ
อืมเราก็ อย่างว่านะ คนใหม่ก็เยอะ
อ๋อยัง
อย่างว่าต่างคนก็ต่าง นั่นนะ งานการก็ไม่ค่อยมีเศรษฐกิจไม่ดีก็หาวิ่งเป็นอาชีพเสริมไป แต่หารู้ไหมว่าเสริม
ค่ะ
<laughs> อยากจะหัวเราะเสริมยังไงไม่รู้ผมก็คิดแบบนี้แหละครับเมื่อก่อน
ค่ะ
พอมาโอ้ตอนตอนนั้นพวกตอนผมมาเข้ามาใหม่มันยังไม่ มันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ วันอาทิตย์วันนี้พอวิ่งได้อยู่ พันกว่าเกือบสองพันก็มีนะวันอาทิตย์สมัยก่อนผมวิ่งอะแค่วันอาทิตย์อะถ้าวิ่งทั้งวันนะ แล้ววันอาทิตย์สมัยก่อนพวกนั่นเขาจะไม่ค่อยวิ่งกัน เขาว่าไม่ค่อยมีงาน พวกรุ่นเก่าๆพวกคนที่แนะนำผมอ่ะ บอกว่า ไม่วิ่งวันอาทิตย์ไม่ค่อยมีงานเขาบอก
น้องอายุเท่าไหร่
เออได้ผมวิ่งงานวันอาทิตย์โอ้ยดีไม่มีใครแย่ง ทุกวันนี้โอ้โห วันอาทิตย์ยิ่งเยอะกว่าปกติ
แล้วน้องได้รับบาดเจ็บจากเหตุเพลิงไหม้ไหมคะ คนในรถเรือบางควันเอ่ออันนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือต้นเพลิงเนี่ยเกิดจากชั้นล่าง
วันอาทิตย์นี่โอ้ยยากตัวนี้ คนเยอะ สมัยก่อนวิ่งส่งอาหารส่งได้วันอาทิตย์เยอะ เจ็ดแปดเที่ยว แต่วันนี้สามสี่เที่ยวยังยากเลยวันอาทิตย์ นะ ช่วงหน้า หน้าฝนไม่ค่อยมีคนวิ่งมั้งถึงได้เยอะช่วงนั้นหน้าฝนไม่ค่อยมีคนออกวิ่งพอหมดฝนไปโอ้โหไม่รู้มาจากไหน หลายคัก บางทีจอดข้างทางเนี่ย จอดข้างรองานข้างทางกันโอ้ยเป็นแถวลาลามูฟ <laughs> เหมือนกับรถบริษัทเลย
ที่ไหนก่อนคะเนี่ยตอนนี้น้องอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ไหมคะหรือว่า
ที่ไหนได้เออ
ค่ะ แล้วไฟไม่ได้ลุกลามไปที่บ้าน
วันนี้นะเขาพูดถึงว่าเขาน่าจะ แยกประเภทนะ ลาล่าเนี่ย
ก็สามารถ
รถเก๋งก็ให้ ไม่ให้รับ แบบนี้ไม่ให้รับ
แต่ว่าไม่
ขนส่งรถเก๋งก็รับผู้โดยสารไป
ไม่แน่ใจในเรื่อง
ขนส่งโดยสารคนไปให้คนนั่งไปใช่ไหม
เห็นว่า
เหมือนกับแก๊ปพวกนี้เห็นไหม ถ้าเป็นรถเก๋งรถ เอส ยู วี พวกนี้ ก็ให้รับ เป็นผู้โดยสารนั่งไป แยกประเภทไปเลย
นะคะ
อันนี้เป็นงานมันแบบมั่วไปหมดนะครับ
ตรงไหนพอจะได้
งานขนส่งรถเก๋งก็มาเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ย
เพราะว่า
แล้วก็ถูก
เตียงเนี่ยน้อง
แล้วลูกค้าก็เรียกเรียกแต่รถเก๋งเลย ส่งสินค้าเต็มรถกระบุงกระบะนี่เรียกรถเก๋ง
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ทั้งคู่ก็ปลอดภัยดีเนาะ
บ้าบอคอแตก
นะคะ ได้ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับข้อมูลนะคะ
ไม่ว่าบ้างเถอะ
ค่ะ
ไม่ว่าอะไรลูกค้าก็อยากจะได้ถูกอยากจะเรียกถูกใช่ไหม
ตำรวจตรีสุร
แต่มันก็เรียกผิดประเภทเรียกถูกก็ดูหน่อย
นะคะสารวัตรสอบสวนสภเมืองระยองค่ะ
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันคุณเรียกรถเก๋งไปสินค้าที่คุณเรียกมันใส่หมดว่ารถเก๋งอะ
ไม้ตึกปูนสองชั้น
ชิ้นสองชิ้นไม่ว่าหรอก
บริเวณข้าง ประชาชุมพลนะคะแล้วจากเหตุการณ์นี้นะคะ
บางบางทีผมใส่รถผมยังแทบจะไม่หมดเลย
ทำให้
ใส่มาในแคปใส่มาใน
ทั้งหลัง
ข้างหลังด้วย
ไหม้หมดเลยนะคะมีของที่เสียหายด้วยก็คือของที่ทางคุณพ่อนะคะคุณจิรพัฒน์เตรียมจะนำไปขายก็เสียหายทั้งหมด เลย สาเหตุเกิดจากเทียนนะคะที่ ลูกสาวก็คือน้อง วัย สิบสาม ขวบ จุดเทียน
ลาล่าน่าจะแยกประเภทไปเลยรถเก๋งรถ เอส ยู วี นะ
ล่างของบ้าน
ให้รับ
แล้วน่าจะเกิดจาก
ส่งผู้โดยสารได้อย่างเดียว
ด้านบน
รถกระบะแคบกระบะตู้ทึบกระบะสี่ประตูอย่างเงี้ยคือรถบรรทุกอ่ะ
แป๊บเดียวไฟก็เกิดไหม้ลุกลามนะคะ จากจุด
คุณจะแยกไปให้ส่งสินค้าไป
เหตุชั้นล่างแล้วก็ลามไปหมดทั้งหลัง
มันจะได้
น้อง
เออไรเดอร์ก็จะได้อยู่ได้หน่อย
ก็ได้ สำลักควันแต่ว่าไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังต้องอยู่ที่โรง
ไหนๆก็เปิดรับส่งโดยผู้โดยสารแล้วก็เอาไปที่
ไฟ นะคะอันนี้น่าสงสารจัง
ยังไงรถพวกผมมันก็คนส่งโดยสารไม่ได้แล้วแหละ
สาเหตุว่าเกิดนะน้อง จุดเทียนนะคะแต่ว่า
มันมันไม่ใช่ทะเบียนรถนั่งใช่ไหม รถก็อย่างพวกรถกระบะอย่างเงี้ยนะรถกระบะแคบรถกระบะ
เป็น เหตุที่เกิดขึ้นเหตุการณ์เกิดขึ้น
ทุกเนี่ย ยังไงมันก็ส่งคนไม่ได้อยู่แล้ว
เยอะหลายเหตุ
คนขึ้นไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นกระบะเขาตีทะเบียนกระบะบรรทุก
ก็เป็นอีกเรื่องนะคะในเรื่องของไฟอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวัง
คุณก็แยกไปเลยแยกรถเก๋งรถ เอส ยู วี ไปรถนั่งนะให้ไปรับผู้โดยสารอย่างเดียวไม่ต้องมารับสินค้า
น้องยังเป็นเด็กอยู่ด้วยอ่ะแล้วก็อาจจะจุดและปักเอาไว้อันนี้ก็ยังไม่ทราบนะคะ
ไม่ต้องมารับส่งสินค้าพวกนี้ใช่ไหม
ก็
ถึงจะถูกผมว่านะ
ไม่ได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจฟังนะคะ
งานมันจะได้ไม่เด้งทับกัน
ว่าลูกสาวเนี่ยจุดเทียน
อันนี้งานรถเก๋งส่งสินค้าเรียกรถลูกค้าเขาเรียกรถเก๋งส่งสินค้าเลย
ไว้ นะคะแต่ว่าน่า ละ ปักเทียนไว้แล้วก็
ส่วนผลสุดท้ายไรเดอร์ตายครับ
เกิดเหตุ เพลิงไหม้ลุกลามนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง ถ้าเรา
รถเก๋งรถ เอส ยูวีเนี่ยคุณก็ให้ไปรับ
โซลาร์เซลล์ในบ้าน มันจะช่วยได้ไหม
ส่งโดยสารไปเลยเหมือนแก๊ปอ่ะ
ป้องกัน การ เกิดเหตุแบบนี้เออโซลาร์เซลล์อาจจะต้องมี
แต่พวกส่ง
เตรียมไว้สักหนึ่งอันเพื่อความสว่างเวลาจำเป็น
พัสดุส่ง ส่งขนส่งสินค้าใหญ่ๆนี่ก็เออให้กับรถพวกนี้ไป
ต้องทาน ไม่แน่ใจว่า ว่าจะเป็นทางออกที่ดีไหมนะคะเพราะว่าในเรื่องของเทียนเนี่ยหลายครั้งที่เราได้ยินเผลอแป๊บเดียวมันเกิด
ไอ้พวกรถกระบะ กระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะตู้ทึบเนี่ยให้เขารับไปงานขนส่งแบบนี้
นี้ขึ้นได้นะคะฉะนั้นในเรื่องของการ ทิ้งไว้หรือการใช้งานเทียนเนี่ยจะต้องมี
มันถึงจะถูกต้องผมว่า
คนที่จะต้องคอยดูอยู่ตลอดเวลาเผลอไม่ได้จริงนะคะบางอย่างมันเผลอปุ๊บมันเกิดเหตุปั๊บเลยอะ เสียใจ
นะครับลาล่าถ้าได้ยินก็ปรับปรุงแก้ไขหน่อยนะครับ
ขนมแต่ว่า ที่น่าดีใจก็คือ
พึ่งพาอาศัยกันไรเดอร์ก็จะได้อยู่ได้
น้อง นะคะอาจจะมีสำลักควันไปบ้างแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บ
คุณมันถูก
หรือว่าถูก
คุณจ้าง
ลวก นะคะหรือว่ามีบาดแผลจาก
ถูกแล้วก็ยัง พูดยังไงอ่ะ
ไฟไหม้นะคะ
มันถูกเกินนะ
เป็นเรื่องที่ยัง
รถเก๋งมาเรียกมามาขนส่งเนี่ย
ดีอยู่บ้างนะคะแต่ไม่ดีเลยก็คือไหม้หมดบ้านเลยเนี่ยแหละ วันนี้ไหนๆก็มี
แล้วงานมาขึ้นมาทับกับงานรถกระบะสี่ประตูรถกระบะ
หลายราวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
ตู้ทึบกระบะนี้ด้วยงานของรถเก๋งอ่ะ
ของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในรอบวันธรรมดาหลังเที่ยงคืนไปเราจะมาพูดกันในเรื่องของอุบัติเหตุจะสรุปอุบัติเหตุให้ฟังแต่ว่าวันนี้ดิฉันจะเป็นซินเดอเรลล่าค่ะเที่ยงคืนปุ๊บวิ่งออกไปเลย ใช่ไหมเขาเป็นซินเดอเรลล่าใช่ไหมถูกเรื่องไหมไม่ผิดใช่ไหม ช่วยพยักหน้ากับดิฉันหน่อยสิคะถูกนะถูกนะโอเค
ไหนละ
ดิฉันก็หาหาเพื่อนคุย นะคะโอเค จะได้ยินเสียงดังก้องก้างบ้างนะขออภัยสายตาสั้น
เข้าซอยกำนันแม้นแล้วครับผม
ชนนู่นชนนี่อยู่ตลอดเวลาอ้าวถ้าอย่างนั้น เรามาสรุปอุบัติเหตุประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันดีกว่าค่ะ
คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ คลิปนี้จะถ่ายให้ถึงบ้านเลย อัดยาวๆไปเลยคลิปนี้
twenty-four hours
ดูพฤติกรรม
อัปเดต Accident นะคะในเรื่องของอุบัติเหตุประจำวัน
ของคน ใช้รถ ใช้ถนน
รอบจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ร่วมด้วยช่วยกัน
จสร้อยได้รับแจ้งอุบัติเหตุมาทั้งหมด
นะ ว่าพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนของคนเราเป็นยังไง
สามสิบหกรายด้วยกัน มีหนึ่ง หนึ่งเหตุการณ์ที่เราได้รับแจ้งนะคะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตในกรุงเทพนะคะ หนึ่งราย ต่างจังหวัด สี่ ราย ในเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ ที่ได้รับแจ้งมา สามสิบหก ราย มีผู้เสียชีวิต ห้า รายด้วยกันค่ะ อันนี้ก็คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในรอบวันจันทร์ของสัปดาห์ค่ะ
วันวันหนึ่งไม่ได้น้อยนะครับอุบัติเหตุคนเสียชีวิตเยอะนะ คน
Update Accident twenty-four hours สนับสนุนโดยมูลนิธิเมาไม่ขับ
เราใช้รถใช้ถนนประมาทกัน
ถามว่าเยอะหรือน้อยสำหรับ สามสิบหก ราย
เนาะ
ส่วนตัวดิฉันเองถือว่าเยอะนะคะ
สามสิบหกรายครับ
จริงๆแล้วไม่อยากให้มีเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นเลยแต่
วันหนึ่งในอุบัติเหตุ
มัน เกิดขึ้นแล้วนะคะ อุบัติเหตุมันเป็นเรื่องที่ เป็นเหตุที่เราไม่คาดคิดนะคะ แต่ถามว่าป้องกันได้ไหม บางเหตุเราก็ป้องกันได้นะ ถ้าเราใช้สติแล้วอยู่บนความไม่ประมาทนะคะ เหตุการณ์ต่างๆ ที่เรียกว่าอุบัติเหตุก็อาจจะไม่เกิดขึ้นฉะนั้น
อย่างนี้นะครับเนี่ย
อะไรที่เราป้องกันได้ป้องกันไว้ก่อนเลยอย่างเช่นเวลาขับขี่รถจักรยานยนต์
แบบแบบนี้ที่เห็นเห็นข้างหน้านี่แหละครับ
เขาเรียกขับหรือเรียกขี่
ไปเป็นกลุ่มนี้
ต้องขี่สิจักรยานยนต์
นะ
ในการขี่รถจักรยานยนต์นะคะ หมวกกันน็อกต้องมีติดไว้
ติดไว้ครับแต่ไม่ใส่
แต่ติดไว้เฉยๆไม่ได้ ต้องใส่ด้วยนะคะ สวมไว้ที่ศีรษะนะคะไม่ใช่ไปคล้องไว้ที่แขนหรือว่ามัดไว้กับเบาะด้านหลังนะคะ
<laughs> เนี่ยดูดู ติดไว้แต่ไม่ใส่ดู
ต้องสวมศีรษะด้วยจะได้ป้องกันการเกิดเหตุ
ใช่ไหมครับเนี่ยแบบนี้
จากเหตุการณ์รุนแรง มันก็อาจจะช่วยบรรเทาเบาบางลงได้นะคะสำหรับอุบัติเหตุที่
มา
อาจจะเกิดขึ้นนะคะ
ไปแล้ว
อุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด แต่ถ้าเราป้องกันจากเหตุร้ายก็อาจจะ เบาลงนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของรถจักรยานยนต์